สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็เรียกรถดูดส้วมมาเนาะ นะคะ ส้วมมันเต็มเนาะ มันอืดนะคะ
ตัวนี้เหรอ มันสองอันบ่
สองท่อบ่
อันนี้มันตัวนี้นี่ ตัวนี้
คนละหัวมันบ่
เออนี่
จ้า
นี่
แล้วก็ท่อข้างหลังนำ โอ้ ก็ ห้องนี้ก็เต็มแล้วนะคะ ก็ต้องดูดนะคะ คือมันอืดเนาะ ไอ้ตัวนี้มันมีท่อ เขาเรียกอะไรอะ ท่อน้ำทิ้ง แล้วก็ท่อส้วมนะ อันนี้ห้องน้ำในส่วนของร้านยายซอเนาะ ไอ้ท่อตรงนี้นะคะ มีต้นมะนาวนี่หลายปีแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นลูก ไม่ยอมเป็นลูกนะ มะนาวนี่นะ
คนช่างเขามาเฮ็ดให้นะ แล้วก็มันเป็นรูอยู่เลย
เออ ที่มี เออ เป็นรูอยู่แล้วเนาะ โอ้ เขาเทปูนทับไว้ โอ้
ยายซอ ใช้คนเดียวทำไมเต็มเร็วจัง <laughs> ตัวเล็กๆนี่ขี้เยอะนี่
ก็กรุณาหน่อยนะคะ กรุณาหน่อยนะคะ ขยะกระดาษนะคะ จะราดลงไปได้ไหมคะ ยายซอก็รับไม่ไหวเหมือนกัน ยายซอก็ล้างให้ 2 วันยายซอล้างทีหนึ่ง แต่พวกคุณน่ะ ไม่ล้างก็ไม่ได้ว่าหรอก แต่อย่าทำเอากระดาษลงไปนะคะ
ค่ะ
ยายซอรับไม่ได้
อ๋อ ทิ้งไอ้นี่เหรอ
ทิ้งกระดาษลงไป
ทิชชู่อย่างนี้เหรอ
อยู่
ทิชชู่เหรอ
ใช่ เมื่อเช้าเห็นกระดาษลอยขึ้นมา
มันเลยตันเหรอ
ใช่ กระดาษลอยขึ้นมาเมื่อเช้านี้น่ะ
ป้าซอบ่นนะ พอลลี่ก็
ไม่ได้
พอลลี่ก็เรียกรถดูดซ่วมมาเลยนะคะ
ถ้าว่าไม่ได้ช่วยก็ไม่เป็นไร แต่ขออย่าร้องอย่าทำเลอะนะคะ แต่ซอไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่ว่า
อันนี้คือไม่ได้ว่านะ ถ้าว่าจะขนาดไหนนะคะ
ไม่ได้ว่าค่ะ
ค่ะ ตรงๆ ค่ะ ก็ห้องนี้อีกห้องหนึ่ง ห้องนู้นสองห้องนะคะ ห้องนี้อีกห้องหนึ่ง นี่ก็เขาเอาบ่อละ 400 นะคะ สามบ่อก็ 1,200 เนาะ สามห้องนะคะ ฝั่งนู้นยังไม่เต็มเนาะ ข้างหลังนะคะ สามห้องนะคะ แต่ฝั่งนี้เต็มหมดแล้ว
ทั้งสองอันบ่
ฮะ
ทั้งสองอันบ่
เอา กะดูดแต่ส้วมนั่นแหละจ้ะ
ดูดแต่ส้วม
จ้ะ
ท่อน้ำมาดูด
ท่อน้ำ ท่อน้ำไว้คิดต่างหากบ่
น้ำมันเต็มเลยมันอยู่ ท่อน้ำต่างหากเลย
สรุปราคานะคะ ก็คือ 1,600 บาทเนาะนะคะ สามห้องนะคะ นี่ก็คือเป็นรายจ่ายที่พอลลี่ต้องรับผิดชอบอีกเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> อุ้ย ลมแรงมากๆ นะคะ คือได้เรียกเข้ามาแล้วยังไงก็ได้จ่าย <laughs> นะพี่น้อง แพงก็ต้องได้จ่ายให้เขาแล้วค่ะ มันบ่มีรถคันอื่นเนาะนะคะ ตอนนี้มันเต็มนะคะ ท่อละ 400 สี่ท่อนะคะทั้งหมด แต่สามห้องน้ำนะ สามห้องนะคะ ห้องข้างหลังนี้คือเป็น เขาจะดูดน้ำทิ้งด้วยเนาะ อันนี้ดินทำอะไรจ๊ะ ดินอันนี้ทำอะไร สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ